กราบสบายดีกราบสบายดียามเช้าๆ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาส้มส่องป้าเม้า สบายดีผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาเอง พี่น้องอยู่ฝั่งไทยก็ดีเนาะหรือว่าพี่น้องชาวลาวเฮาไปอาศัยอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ฝั่งไทยก็ดีเด้อ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความสุขดีเนาะแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้เขามาเบิ่งมาส้มส่องป้าเม้าเด้อขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะขอบมกขอบใจหลายๆแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสุขดีเนาะ ทำงานทำการก็ขอให้สุขให้มานเด้อตื่นมายามเช้าๆนี่ป้าเม้าก็ มีเวียกพี่น้องงานเข้าอีกแล้วงานเข้าอีกแล้วเนาะ งานเข้ามาอีกแล้วนั่นก็คือ ป้าเม้าสิไปตามเบิ่งสร้างเนาะ แต่ว่าป้าเม้าเว้าอะไรแหละวานนี่เนาะไปพัวพันแล้ว ทางเอื้อยใหญ่ใจดีเฮาเอื้อยละไม้เพิ่นพัวพันมาว่า อยากให้สร้างหันไปซอยเบากับตันเนาะ ไปซอยเบากับตัน ให้ ผู้ไปซอยอยู่ไสพี่น้องพูดอยู่เฮือนแม่น้องลิงลิงผู้เนาะอยู่บ้านนาหอยปังผู้ใด โอ้ย ประมาณสามกิโลผู้แหละเดินทางกันเนาะ ป้าเม้าก็เลยไปหาเพิ่นเมื่อวานนี้ ไปหาเพิ่นแหละ แต่ตั้งว่าบ่ได้ไปเยี่ยมยามทั้งครอบครัวป้าทองกะหลายมื้อหลายวันแหละเนาะป้าเม้าก็สิไปเยี่ยมยามเบิ่งเลย ไปเบิ่งเพิ่นเลยว่าเพิ่นไปหรือยังเนาะเมื่อวานนี่ป้าเม้าไปพัวพันทั้งเพิ่นว่า ก่อว่าซั่น ข่าวดีเนาะสำหรับแม่น้องลิงข่าวดีข่าวดี อันทางเอื้อยละไม้เนาะเพิ่นให้ เพิ่นให้มาทางให้ไปแอม แอมอยู่เฮือนแม่น้องลิงเนาะผู้ได้เบิ่งส้มตามคลิปป้าเม้าคลิปสาวแพงบ่แพงกะ สิเห็นดอกเนาะที่ว่าฟ้าเฮือนบ่ทันแอมมีสองแพงอะเนาะทางเอื้อยละไม้เพิ่นสิ ฝากให้ป้าเม้า เป็นสะพานบุญแล้วก็ จัดการให้เลยเพิ่นว่าเนาะ สิใส่วงกบ แอมเนาะ แล้วก็มื้อนี้เทพื้นก็เป็นงานหนัก บ่ไหวเนาะต้องเอื้นสร้าง ไปเบิ่งกันเนาะว่าลุงเพิ่นไปหรือยัง ท่านผู้ชมเอ้ย นำหา ป้าทองกับลุง ลุงเลิน บ่เห็นอยู่เฮือนกับบ่เห็นจักเพิ่นไปทางใด เอื้นหากะซอยม้อยอยู่นึกว่ามานา น้ำมาก็ยังบ่เห็นพี่น้องเห็นตั้งแต่กระต๊อบ โอ้ยเห็นแต่กระต๊อบเนาะ ป้าเม้าก็เลยถือ โอกาส พาท่านผู้ชมส้มทงไห่ทงหน้าเนาะ ป้าเม้าเอ้ยเจ้าปัจจิพาข่อยมาชมทงหน้าหยังปัจจิวะ กันในบ้านเฮามันกับบ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องมีแต่ทงไห่ทงหน้า เพราะว่าเป็นเศร้าไห่เศร้าหน้า มีทงไห่ทงหน้ามีหวยมีห้องนี่แล้วเนาะ ถ้าผู้ใดเนาะจากบ้านไปทำงานหาเงินหาคำกับเบิ่งคลิปป้าเม้านี่คือสิคิดฮอดบ้านแล้วเนาะ คือสิคิดฮอดบ้านฮอดซองแล้วถ้าคิดฮอดก็เบิ่งคลิปป้าเม้าเด้อ เบิ่งคลิปป้าเม้านี่แหละแทนเนาะ คันคิดฮอดบ้านฮอดซองบ้านเกิดเมืองนอน ผู้ดำหน้าก็มีเด้อผู้โอ้ยเลี้ยวเห็นเลยพี่น้อง โอ้ยผู้ขาเลี้ยวเห็นแล้วป้าเม้าเลี้ยวเห็นแล้วผู้ใหญ่ท้องไปดำหน้าอยู่กุนกุนอยู่ผู้ โอ้ยจะเป็นสะอาด จะเป็นเพิ่นดุเพิ่นมันอ้อมซ่อนเพิ่นเด้ยังวะ บ่ได้อยู่ซื่อๆง่ายนะ ดูเพิ่นสิซักข้างปลูกอีสังอีกนี่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิปลูกอีหยังอันนี้สงสัยปลูกแล้วล่ะเนาะแต่มันบ่ทันขึ้น หน้าก็หน้าเศร้าดอกพี่น้องเอ้ยง่ายนะบ่มีไห้มีนา มีแต่เฮือนน่ะละเพิ่นก็ได้ เฮือนน่ะกระส่วงมีเหือมีแห้งหาเงินหาค่ำได้เนาะ ต่อมากะลูกเพิ่นนั่นแหละคือเห็นนั่นแหละเนาะผู้เพิ่งพาอาศัยได้กะ เสียชีวิตแหล้วเนาะ ห้องใส่แล้วห้องใส่แล้ว ห้องใส่แล้วทั้งน่ะ ปาด หน้าสมาอยู่น้ำอยู่ในแท้อันนี้เบิ่งหน้าปลาเมาหรือปัน แห้งปันผีสั่ง อืมเบิ่งหน้าเพิ่น จำพอจังว่าได้ดำพี่น้องเอ้ย หน้าอยู่น้ำหน้าตากลม หน้าตากลมคนขยัน มีแต่คนสู่ชีวิตแหละพี่น้องเอ้ยป้าเม้าไปทำคลิปให้เบิ่งเดี๋ยวนี้นะ อืม อ้าทู ทำอะไรกันน้อง เมน เห็นยังลูก โอ้ยคือขี่ม้าแทะใส่ลูก สบายดีลูก ลูกเบิ้ล เบิ้ลสองลูกเบิ้ลสอง
สบายดีป่ะลูก
น้องเบิ้ลน้องเบิ้ล โอ้ยคือขี่ม้าแท้น่ะ อู้ มันคือขี่คุยแท้ลูก อ่ะผู้วินคือเล่นขี่ต้มลูกอะนะ
ภาษาอะไรหัวไปอยู่
น่าใสละหวกนะ
น้ำมัน
ใส่ถักท้ายสบายดีมึงดู
สบายดีป่ะลูก
เอาลูกหวก ผู้วินเห็ดแล้วบาทนี่
ลูกหัว
น่าใสน่าใสเอาใส่ใส
เอาไปหลิน
ใส่ ใส่น้องมอสน้องมอสสบายดีลูก
พี่น้อง
จังสั่นเลยงามแท้ๆน้องเบิ้ลนี่โอ้ยบ่ได้เรื่องน้องเบิ้ลนี่ สู่อีลาบ่ได้เลย
ลูกหัวบักหลาย
ลูกหวกบางหลาย
ไปจ้า
พี่เจอตัวแหละพี่น้องเอ้ยห้องอยู่กว่ากว่า ยายทองมาดำหน้าอยู่พี่
เดี๋ยวตัวมาดำหน้าซอยร้านเอาสบายดีมาดำหน้าเด้อพี่น้อง
มาดำหน้าซอยเสาหลาพี่
ดำหน้าซอยเช้าหลาบ้านหน้าอยู่พี่
เสาหลาตะกลมพี่
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
มาดำหน้าซอยเพิ่น สบายดีพ่อไงลูก
น้องกันน้องปี
นี่จะไม่ลูกหล่ะ
น้องกันน้องปีว่าโธ่
เราก็ต้องปีมันไม่เสียข้างหน้าดอกลูกน้องก็ได้
ลูกน้องป้าแหน่นนี่เนาะ ลูกน้องป้าแพงลูกน้องป้าแพง ลูกน้องสาวแพงแล้วโหไปดำหน้าตะกี้กับแม่ใหญ่
โอ้ยปีได้สิบ่ไป
ไปขู่ปี ขู่ปี
เจ้าชอบแพทย์เห็นหน้าบ่
เออเห็ดหน้าเนื้อไปขู่ปีได้ คันบ่ไปก็บ่แล้วไปแล้วก็แม่ใหญ่ยง
เกี่ยววะ
ฮะ
ไปทั้งดำทั้งเกี่ยว
แมนแม่ใหญ่ยงกับผ้าล้านไปแล้วเต็มหลุดไป มืดพอแล้วจึงเห็นเฮือนหน้าไก่ได้เฮ้ย
มาหอดว่า
แมน
ประเภทงานนะ
ฮะ
ไปแล้วพ่อเห็นงานนะ
จักข่อยกะข่อยกะมาซอยพี่
คนนั้นคือไปชูเพื่อนนั้นน้ำแท่งมันบ่จักเพื่อนเขา
ยันแมนหะละยันไปสู่กันอยู่ฮะ
ไปชูหาเหรอบ่จัก
บ่ไปดำดำให้มันแล้วก่อนไปซอยป้าอีกเด้อปีนี้
ตกก้าและเจ้านะ
ตกแล้วอยู่หน้าอะไรพี่ ไปซอยป้าแพงอีกเด้อป้าแพงไปเห็ดหน้าได้ปีนี้
เฮ็ดหน้าทงได้ทงปะ
หน้าเนื้อ <laughs> หน้าที่เขาไปนั่นแหละ <laughs> หน้าที่นั่งปีไปนั่นแหละ
หน้าของเจ้าได้สนะ
ของข่อยกะเห็ดหักเห็ดโบเบิดดอก
คันแล้วก็ได้ไปซอย
เออแล้วอยู่ดอกฮะ
อันนี้ก็ดีเนี่ยเรียกปักให้มันติดเมียนเอื้อ
แมนแมน บอมันมีน้ำและดำก่อนโลดดำก่อนก็แล้วก่อน มันบ่เป็นหยังดอกมันจึงได้ไปหาดำหาเงินหาคำ ดำหน้าเต้น้อยๆพี่น้องเอ้ยน้องอัน น้องกันกับน้องปีนี่ เต้น้อยๆอันดำหน้าเป็นน่ะกระโพดกระโพ เก่งขนาดสู่ชีวิตขนาดน้อยๆนี่ เว้าก็เก่งอันนี้ยังบ่เว้าได้นี่
กันหอด
เอ้ยปีญพรนี่
กันบ้านเว้า
ไปซอยป้าอีกเด้อปีนี้เด้อ
ไปอยู่ปี กันแล้วกันบ่มีเวียก
อืม ไปนำแม่ใหญ่แล้วตะกี้ สิได้อยู่บ่แต่ละปีละปี กันสั่นสาวแพงกับบ่แล้วคันบ่ได้เขาน้องปีน้องกัน <laughs> ผู้อื่นเขาก็บ่ไปพี่น้องเอ้ยเว้าเป็นแปนนี่แหละ
มันไกลบ่
ผู้อื่นเขาก็บ่ไปซอย ติว่ามันกงมันไกล ที่แท้ก็นั่งรถดอกไปก็ได้ กับเหตุงานเลทเวลาของมันไกลเฮ้ย <laughs> เลทก็เลทก็ให้ข้าวต้มขนมร้านเพิ่มเจ้าแพงก็ได้ อืม เพิ่นกะสิเฮ็ดเอาแต่ลองน้ำนาง
ของเรานะ
แมน
พอได้กินแล้วเอ้ย
พอได้กิน
เห็นแล้วนะ ว่าเอาพื้นให้นะเฮาดำเอาน้อยเดียวกับไข่ก็เฮาหวานบ่ถูก
แมนไข่กลัวหวาน
หวานบ่จักหญ้าบ่จักผู้ชัง ใส่ปุ๋ยหลายก็บ่ได้กิน บ่ได้กินแล้วมันหญ้าถ่วม
แม่นหั่นแหละ
คือเฮาดำเอาน้อยเดียวดำเอาน้อยเดียวเฮา
ของเราไปตกใส่
รักษาได้เฮาก็รัก
ตกน้ำเอาย่อ
ของข้าเจ้าคือกันได้
แม่นตกน้ำเอาย่ออะไรมันยากได้บ่มีผู้เผา
ลกง่ายบ่ตกอย่างกะ
แม่นโลกง่ายอยู่ได้
หายได้นา
ธรรมดา
หวยหน่อยนะ พี่ก้าอย่างที่อยากกระจกอยู่ที่ดินทราย
อันดินดากได้นางดากหักจักดากนั่นได้จังว่าง่ายอยู่ ดากเหลืองๆน่ะนาง
ดากเรื่องบ่
ดากพงนั่น
อืม ใครอยู่ดอกอันพระเจ้าเบิ่งหายมันอันนั้น
ข้าเจ้าจะห่วง
มีแต่กระย่ามมันเฮาอัน อันนั้นก็กระลกใบดำ
โอ้ยกะเบิ่งแหละสำบายมีแต่บ่ได้ออกไปใกล้ซะมีแต่อาเบิ่งให้
ว่ายหลายคน
มีแต่อาไล่เพิ่นเบิ่งให้
ของเจ้านะฮะอีซ้ำนี่เนาะซ้ำของไก่นี่แล้ว
อืมที่ฉันซ้ำยังหากระตุกหวังใดหั่นนี่นี่ จักซ้ำนี่หรือบ่แม่นมันหากระออกบ่
ตกวางซ้ำเพื่อนบอกเพนนี่เนาะ
แม่นแล้วนี่แล้ว แล้วเฮือนเบาเคนี่ก็ออกไปตกก้า ยังบ่ทันซ้ำดอกเบากลม
ขาดำน้ำล้างเลยมันจึงมือคนงาน
ถ้าดำน้ำล้างหมูหน้าปลาเมานะ จังสิมีผู้ซอยคูปี้คูปี้
การว่าเพื่อนดำพ่อหมู่กับแหงกระเต็กบ่มีพ้นเด้ออันนี้
บ่ กับกับมันจังซี่นางน้ำหน้าเอื้อยน่ะเป็น เป็นแบบม้านน้ำน้ำลัง บ่ได้มีน้ำได้เดียวแห่งครึ่งๆอยู่
น้าบ่อยู่น้ำเนาะ
แม่น
เจ้าคนอิ่มพุ่นแล้วดิ
แม่นบ้านเมืองเขาอิ่มละบาดนี้เขาเจ้าระบายมาให้เด้บ่อึดบาดนี้น้ำ
โอ้หน้ามาหน้ารอบนี้ท่า
แมนรอบสุดท้ายนะลายน้ำนะ
จำลาหยาก็บ่อยากปี้เลย
งามได้หยากับบ่มีหน้าเฮา
ใจงามแท้ๆดำหลาน
เว้าโซกันไปนำเด้อพี่น้องเด้อคุยกันไปนำป้าเมากะสิพาเบิ่งพาส้มสำนีก่อนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่งป้าเมาในเด้อ ขออวยไส้ให้พรพี่น้องทุกคนเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ พอกันคลิปหนาเนาะสำบายดีสำบายดี